อัจฉตารมนาธัมมา ปหิตารมนาธัมมา อัจฉตปหิตารมนาธัมมา สนิทัสสนสัพปติฆาธัมมา อนิทัสสนสัพปติฆาธัมมา อนิทัสสนาปฏิฆาธัมมา เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโย สมนันตรปัจจโย ส
นะโม ตัสสะ อะระหัน ตัสสะ ภะคะวันตัส สะ สัน ทุโน สัมมา สัมพุทธัส สมายัตโต โลกาเช ดัส สันตา ทิ โน สั มมาสัมพุทธมาตุ ลัง สัทธัมมาคานุ ตามา อภิวาที ยาภาสิ สา อภิธรรม ทัสสัง คา ตัทธวุตตา อิธัมมัตถัง จ ตุทา ปารามัน ทา โต จิตตังเจ ต สิกังรู ปัง นิพพานา นิติสัม พันธั สัตตติงสา วิทังปุญญา ท วิปัญญาสาวิทาน ตัทธา ปาก มิจจา มุจิต ตา นิ เอก วิสาส ตัง พุทธัง อิจยา นุรุต หาราจิ เต อภิธรรม ทัสสัง คา เห ปะทะโม ปริเชตโท ยั สมาเส เน วานิ ทิโต
สระบุรี ครับเรียนเชิญครับ แยกเป็นคณะ ชาวดาวอยู่บัด ครับคณะที่3บริษัท ศิลาเลิศจิตจำกัดสระบุรี ครับเรียนเชิญครับ ครับคณะที่4เพื่อนลูกอำนาจเจริญ 2516 ครับเรียนเชิญครับ เพื่อนลูกอำนาจเจริญ 2516 ครับขอบพระคุณครับ คณะที่5ผู้อำนวยการนกมงคลพันทองและครอบครัว ครับเรียนเชิญครับ คณะที่6นายไพฑูรย์แสงชาติและครอบครัว ครับเรียนเชิญครับ คณะที่7คุ้มสุขศาลาบ้านอำนาจครับเรียนเชิญครับ คุ้มสุขศาลา อยู่หน้าโรงเรียนเทศบาลอำนาจ ท่านผอ.ไพฑูรย์ ครับเรียนเชิญครับ ขออภัยผอ.วิทูล หาทอง ครับคณะที่ 8 นางสวัสดิ์ ทาหนองบัวกราบเรียนเชิญครับ คณะที่ 9 โรงเรียนเทศบาล 1 ภูดูประชาวิทยาคาร กราบเรียนเชิญครับ โรงเรียนเทศบาล ภูดูประชาวิทยาคาร ครับคณะที่ 10 โรงเรียนเทศบาล 2 บ้านม่วงเกี้ยง กราบเรียนเชิญครับ คณะที่ 11 เพื่อนลูก จากสกอตแลนด์ หรือลูกสาวจากสกอตแลนด์ เรียนเชิญครับ คณะที่ 12 ร้านเมืองใหม่หีบทอง กราบเรียนเชิญครับ
เอาละเลยครับมาเลย ว่า
โดยคุณพ่อรักดีวงบัวพา ร้านเมืองใหม่หีบทอง ครับขอบพระคุณครับ คณะที่ 13 นายสำเร็จพิมพาและครอบครัว ครับเรียนเชิญครับ
นะ ผมก็มากก็อยู่ บ้านไหน เป็นผู้ส่งเรียน บริษัทครับ เห็นเรื่องบริษัทก็จะเดิน โอ้เลย
กับคณะที่ 14 จิตอาสาหลาน พ่อฤาชัย เรียนเชิญครับ โดยท่านไกรวุฒิบุญเพ็งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 คุณพ่อเริงปานตะบุตร ครับกราบขอบพระคุณครับ คณะที่ 15 นายบุญเพ็งเนื้ออ่อนข้าราชการบำนาญกราบเรียนเชิญครับ อดีตรองผู้อำนวยการสพป.อุบลราชธานีเขต 7ครับ คณะที่ 16 ครอบครัวสุขศรีกราบเรียนเชิญครับ
หนูก็ติดตัวลูกสาวมาแดกไทย สวยเยอะ
ครับคณะสุดท้ายคุณสันเพชรคุณน้ำเพชรเพชรชาลีห้างหุ้นส่วนจำกัดเฟอร์กี้แกวนแอนรักครุก ครับกราบขอบพระคุณ พระสวดพระอภิธรรมทุกคณะกราบขอบพระคุณครับกราบนิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาจตุปัจจัยกราบนิมนต์ครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปชิตวานิโรชันติเอสังวุปสโมสุโค สัพเพสัตตามารันติจามาริงสุจามาริสเร ตาเทวาหังมาริสามินาทิเมเอทะสังสโย ได้คุณแม่เพิ่นได้ทำกาละลง คือการจากไป จากโลกนี้จากลูกจากหลาน สิ่งที่ ญาติพี่น้องลูกหลานที่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดนำถือว่าเป็นการบำเพ็ญบุญกุศล มื้อนี้มีญาติโยมมาจากหลายคณะจากทางเขมราฐแน่หน้าตาลแน่ จากอุบลแน่จากยำนาจ จากต่างประเทศก็มี ล้วนแล้วแต่มาแสดงความ อาลัย แสดงความเสียใจกับเจ้าภาพผู้เพิ่นได้สูญเสีย ซึ่งถือว่าเป็น ลมโพลมไส้ของลูกของหลาน ญาติโยม มาแล้วก็มาบำเพ็ญบุญกุศล บุญเกิดขึ้นจากการไหว้พระ จากการสมาทานศีล จากการมาคารวะศพ มาเป็นเจ้าภาพ บุญเกิดขึ้นตามลำดับลำดับ สิ่งที่พ่อออกแม่ออกได้เห็นไปงานศพ โดยเฉพาะ สิ่งที่ควรนำมาพินิจพิจารณา ธรรมะบางหม่องเพิ่นกะ ครูบาอาจารย์ผู้เป็นประธานสงฆ์เพิ่นกะกล่าวสังเวคกถา ด้วย บางหม่องเพิ่นก็ตั้งตาลปัตรขึ้น ไปไม่กลับหลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นชนใดว่าใหญ่ยิ่ง จะชายหญิงสุดท้ายกลายเป็นผี คงสถิตงดงามคือความดี จักจารึกแทนชีวีที่ดับไป คุณงามความดีทั้งเมิดทั้งมวลนี่คุณแม่อำนวยเพชรชาลีเพิ่นได้ฝาก ได้จารึกไว้ในโลกนี้พ่อออกแม่ออก โดยเฉพาะผู้ที่เป็นบุตรเป็นลูกนี่ เว้าจังได้คุณงามความดีของคุณแม่อำนวยนี่ยังไงพรรณนายังไงก็ไม่หมด เกิดอีกกี่ร้อยชาติถึงจะตอบบุญแทนคุณคุณแม่อำนวยเพชรชาลีได้ ผู้เป็นลูก วันเวลาที่จะตอบบุญแทนคุณจะทดแทนเพื่อนนี่ น้อยเสียเหลือเกินในความรู้สึกเขาผู้ที่เป็นลูกพ่อออกแม่ออก เพิ่นจึงว่าเมื่อ มาในงานศพเขาจึงเห็นตาลปัตรไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น อันนี้หลักธรรมตัวนี้ครูบาอาจารย์นักปราชญ์ทางศาสนาเพิ่นได้เขียนขึ้น แสดงเป็นสัญลักษณ์เป็นการบอกธรรมะแก่ผู้ที่ไปร่วมบำเพ็ญบุญกุศล ไปบ่กลับเด้อหลับบ่ตื่นเด้อ ฝืนบ่มีเด้อหนีไม่พ้น อันนี้ธรรมะ เฮาไปเฮากันน้อมมาพินิจพิจารณาสุดท้าย มาจุดธูปจุดเทียนคารวะศพเพิ่นให้ว่าอวัสสังมยามฤตพัง อันข้าพเจ้าก็จักตายเป็นแน่แท้ว่าซั่นออกไม่ออกภาษาบาลีเพิ่นว่า ไปจุดธูปจุดเทียนเวลาไปงานศพไปจุดธูป บอกคารวะศพกะบ่ต้องแบมือเด้อให้ภาวนาคาถาว่าอวัสสังมยามฤตพังว่าซั่น ลูกหลานญาติโยมก็ภาวนาไป อวัสสังมายาปริตพังกายกรรมมโนกรรมวจีกรรมที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินคุณแม่อำนวยเพชรชาลีเด้อ ขอให้เป็นอโหสิกรรมมณีผู้ข้ามา
คำว่าอวัตสังมายามริตพังถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ว่า อันตัวเราก็จะพึงตายเป็นแน่แท้พอออกไม่ออก แต่เพิ่นเขียนว่าเป็นคาถาเป็นร้อยแก้วเป็นภาษาบาลี แปลว่าไฟกสิตายคือกันนั่นละว่าซั่นแปลบ้านเฮา วันนี้เป็นวาระเป็นรอบถึงข้าว84ปีว่ามันธรรมดาเด้ จักจารึกแทนชีวีที่จากไปคุณงามความดีพอออกไม่ออกโดยเฉพาะผู้เป็นบทในหู้แก่ใจเป็นอย่างดีเพราะนั้นบัดนี้ คุณงามความดีทั้งหมดทั้งมวลที่คุณแม่อำนวยเพชรชาลีได้ฝากไว้กับโลกดี ฝากไว้กับพี่น้องฝากไว้กับวัดว่าศาสนา ช่วงมีชีวิตอยู่ ไปใส่บาตรไปถือศีลอุโบสถเป็นประจำ ช่วงระยะหลังๆนี่ไปไม่ได้ก็ใส่บาตรช่วงพ่อตีมาลูกชายเพิ่นเกษียณ มาอยู่นำกับลูกชายก็ใส่บาตร เมื่อได้บ่ได้ใส่ก็ไปนอกจากมีธุระไปจังหันทุกมื้อทุกมื้อ อันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจมื้อนี้บุญกุศลที่เกิดขึ้นน้อมเป็นปฏิการะ ส่งดวงวิญญาณของคุณแม่อำนวยเพชรชาลีที่ถ้าได้ยินได้รับทราบได้รู้ วันนี้ลูกหลานก็ดีพระเจ้าพระสงฆ์ ได้มาสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลศพส่งดวงวิญญาณของคุณแม่ก็ไม่ต้องห่วงหาอะไร น้อมเอาคุณงามความดีที่เกิดจากการสมาทานศีลก็ดีไหว้พระสวดมนต์ก็ดีฟังพระสวดพระอภิธรรมก็ดีขอบุญกุศลเหล่านั้น จงน้อมเป็นปฏิกระส่งดวงวิญญาณของคุณแม่อำนวยเพชรชาลีให้ไปสู่สัมภรายภพคือสุคติภูมิ นอกจากนั้นก็ขอให้บุญกุศลจงย้อนกลับมาหาญาติโยมผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ให้มีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละทุกท่านทุกคนเทอญ ต่อไปตั้งใจกรวดน้ำยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปจิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนระโสยถามณิโชติระโสยถา อันโตสาปโร โค เวนัสตุมาเตภวัตวันตรายโย เยกายุโกภวะปิวันธนาสิริสเนจังวุธาปัจจายโน ตาโร ธรรม วาทันติอ ยุ วัณโณ สุขัง พะลัง อัฏฐาสิ เม อากาสิ เม ญาติมิตตา สะขา จะ เม ตานัง ทักขิณัง ทัชชา ปุพเพ กะตะมะนุสสะรัง นะหิ รุณ วา โสโก วา ยา วัญญา ปะริเทวะนา นะตัง เปตานะมา เวทันติ ญาตะโย อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัต หิตายะสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุ